คลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่องผีบนชั้นสอง ผมชื่อแบงค์ครับ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานี่เองผมนั่งกินข้าวแล้วก็ดูทีวีอยู่ในครัว บ้านผมมันมีสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ส่วนชั้นบนเป็นไม้ และตรงที่ผมนั่งอยู่ถ้ามองขึ้นด้านบนก็จะมีไม้กระดานเล็กๆปิดไว้ ผมนั่งดูทีวีอยู่สักพัก ก็รู้สึกเหมือนมีคนมากวาดบ้านอยู่บนชั้นสอง ซึ่งเคยเปิดให้คนเช่าไว้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ เอ๊ะ ทำไมข้างบนมีคนมากวาดบ้านวะ สงสัยแม่จะให้คนมาเช่าใหม่แล้วมั้งเนี่ย ผมนั่งดูทีวีประมาณห้าทุ่ม พอตลกจบลง ผมก็เลยไปอาบน้ำ ห้องน้ำบ้านผมก็อยู่ในครัวแหละครับ และติดกันก็คือห้องน้ำของคนเช่าบ้าน ก็ปรากฏว่ามีคนอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำของคนเช่าบ้าน เฮ้ย ใครมาอาบน้ำห้องน้ำคนเช่าบ้านวะเนี่ย ไฟก็ไม่เปิดเว้ย เอออาบได้ไงวะ ผมพยายามนึกในแง่ดีว่าไฟห้องน้ำอาจจะเสียก็ได้ สักพักเสียงก็เงียบ ผมออกจากห้องน้ำมาดูทีวีต่อ และผมก็ได้ยินเสียงคนกวาดบ้านอีก ทีนี้ผมก็เริ่มแปลกใจ พอผมเงยหน้าขึ้นไปดูก็เงียบ พอก้มหน้าลงสักพักเสียงก็ดังขึ้นมาอีก สาธุ ถ้าเป็นผีก็อย่ามาหลอกกันเลย พรุ่งนี้จะใส่บาตรไปให้นะ ไม่ทันไรครับ ไฟชั้นบนก็เหมือนมีคนเปิด แล้วก็ปิด ติดต่อกันประมาณห้าครั้ง แล้วก็มีเสียงกระทืบไม้กระดาน เสียงมันดังมาก จนแม่ผมที่หลับตื่นขึ้นมา และเสียงก็เงียบไป
แบงค์ทำอะไรอ่ะ เสียงดังหนวกหู
ไม่มีอะไรครับแม่ ผมไม่กล้าที่จะบอกแม่ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แม่ก็เลยเข้านอน ผมดูทีวีต่อจนเวลาประมาณเที่ยงคืน เฮ้ย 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 อะไรวะ อยู่ดีๆ ไม้ที่ปิดอยู่ก็ค่อยๆเลื่อนออกมาอย่างเห็นได้ชัด แล้วภาพที่ปรากฏด้านหลัง เป็นใบหน้าของยายแก่ๆ อายุประมาณแปดสิบ ตาแดงก่ำ ปากเคี้ยวหมาก ยิ้มมาทางผม ผมตั้งสติ แล้วก็รีบวิ่งไปหาแม่ แม่ แม่ ข้างบนมีคนมาเช่าใหม่แล้วแม่
ไม่มีนี่ ดึกดื่นป่านนี้แล้วมีอะไรตกใจหมดเลยฮะ
ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง เท่านั้นแหละครับ ผมกับแม่พร้อมใจกันเดินขึ้นไปดู ปรากฏว่า ไม้กวาดที่วางอยู่ กระจัดกระจาย บางอันก็หักโดยไม่ทราบสาเหตุ พอไปดูตรงที่เอาไม้กระดานปิดไว้ ก็ถึงกับตกตะลึงครับ เพราะมีคราบน้ำหมากเปื้อนที่พื้น และแผ่นไม้กระดานก็ถูกเปิดออก คืนนั้นผมกับแม่ไม่กล้านอนเลยครับ พอตอนเช้าผมโทรไปหาคุณย่าที่ต่างจังหวัด ถามเรื่องชั้นสองของบ้าน คุณย่าเล่าให้ฟังว่า เสาต้นที่ใช้เปิดปิดไฟเป็นเสานางไม้ ทุกคนในบ้านถึงกับไม่กล้าขึ้นชั้นสองอีกต่อไปเลย
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ iNNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่นี่ ที่เดียว